The International Lawyer เพราะกฎหมายระหว่างประเทศไม่ใช่เรื่องไกลตัว มารู้จักกฎหมายระหว่างประเทศผ่านนักกฎหมายระหว่างประเทศ พวกเขาทำอะไร พูดอะไร คิดยังไง แล้วคุณจะไม่เพียงเข้าใจกฎหมายระหว่างประเทศมากขึ้น แต่จะรักนักกฎหมายระหว่างประเทศแน่นอน
สวัสดีครับ พบกับรายการ The International Lawyer กับผม นายต้นนาทีอนันตขาน นิสิตฝึกงานชั้นปีที่ 4 ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ คณะมนุษยศาสตร์ เอกภาษาอังกฤษ สาขาภาษาเพื่ออาชีพนานาชาติ ฝึกงานอยู่ในกรมสนธิสัญญาตั้งแต่วันที่ 4 มกราคม จนถึง 12 เมษายนครับ
และดิฉันนางสาวสุพิชา ม่วงศรี นักศึกษาฝึกงานชั้นปีที่ 4 มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ คณะสังคมศาสตร์ ภาควิชารัฐศาสตร์ เอกความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ กำลังฝึกงานอยู่ในกรมสนธิสัญญาและกฎหมาย ระหว่างวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 28 เมษายนค่ะ
ตอนนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านมารู้จักกับพี่ๆคณะทำงานกองเขตแดนฝ่ายทะเลครับ เดี๋ยวจะให้พี่ๆเริ่มแนะนำตัวกันทีละคนนะครับ
ครับผม นายธนวัฒน์กตัญญุตานนท์นะครับชื่อเล่นชื่อเปเล่ครับตำแหน่งเป็นพนักงานบริหารงานทั่วไปครับ อยู่ที่กองเขตแดนครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนันพัฒน์ม่วงงามนะคะ ชื่อเล่นชื่อแพท อยู่ตำแหน่งพนักงานคอมพิวเตอร์ค่ะ กองเขตแดนกรมสนธิสัญญาและกฎหมายค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเปานะครับภูทะเลศภัทรประภัสครับตำแหน่งนักวิจัยเขตแดนครับอยู่กองเขตแดนกรมสนธิสัญญาและกฎหมายครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเนิร์สนะคะปนัสยามิ่งมงคลค่ะ เป็นนิติกรปฏิบัติการนะคะ ฝ่ายทะเลนะคะ กองเขตแดนกรมสนธิสัญญาและกฎหมายค่ะ
โอเคครับ พี่เปเล่ครับ พี่เปเล่จบการศึกษาจากที่ไหนมาครับ
จบจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับจบสาขาดนตรีคีตศิลป์ไทยศึกษาครับ
คณะดนตรีคีตศิลป์ไทยนี่เรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
เรียนเกี่ยวกับดนตรีไทยครับผมแต่ว่าหลักสูตรที่ของผมเรียนเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับวิชาชีพครูครับผมคือจบไปก็จะเป็นครูดนตรีได้ด้วยเหมือนกันครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่เปเล่ก็คือสามารถเล่นดนตรีไทยได้หลายชนิดเลย
ก็เรียกได้ว่า เกือบทุกชนิดเลยครับ
อืม
แล้วของพี่แพทล่ะคะจบการศึกษาจากที่ไหนมาคะ
จบมาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ คณะวิทยาศาสตร์ สาขาจุลชีววิทยาอุตสาหกรรมค่ะ
แล้วคณะที่พี่เรียนจบมานะคะเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นพวกแลบวิจัยมากกว่าค่ะ วิจัยยาแบคทีเรียเชื้อจุลินทรีย์อะไรประมาณนี้ค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพวกเกี่ยวกับการแยกเชื้อแอคติโนไมซีตเอามาทำยาหรือว่าเป็นพวก QC QA ในโรงงานอุตสาหกรรมอย่างนี้ก็ทำค่ะ
แล้วเกี่ยวกับอาหารด้วยไหมครับ
เกี่ยวค่ะเป็นพวกตรวจคุณภาพอาหารว่ามันได้มาตรฐานไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
ใช่
ต่อไปนะคะจะเป็นพี่เปานะคะอยากให้พี่เปาเล่าว่าพี่เปาจบการศึกษาจากที่ไหนมาค่ะ
ครับพี่จบ ในระดับปริญญาตรีนิติศาสตร์บัณฑิตครับเกียรตินิยมอันดับหนึ่งในสาขาเกี่ยวกับตลาดทุนการเงินและก็ภาษีครับจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับ
พี่จบนิติศาสตร์มาแล้วเข้ามาอยู่ในกรมสนธิสัญญาได้ยังไงบ้างคะ
คือตอนที่พี่เรียนนะครับน้องครับตอนที่พี่เรียนเขาจะมีให้พี่เลือกอยู่สองสาขาครับคือสาขาตลาดทุนการเงินและก็ภาษีแล้วก็สาขากฎหมายระหว่างประเทศครับซึ่งแน่นอนครับพี่เลือกภาษีตั้งแต่ตอนปีหนึ่งเลยครับเพราะอาจารย์บอกว่าได้เงินดีครับก็เลยเลือกในสาขาวิชานั้นนะครับ
ค่ะแล้วพี่เนิร์ดล่ะคะจบการศึกษาจากที่ไหนมาคะ
ค่ะก็พี่จบจากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะซึ่งที่ธรรมศาสตร์เนี่ยสมัยเรียนปตรีนิติเนาะก็จะยังไม่มีการแยกสาขานะคะฉะนั้นก็จะเป็นการเรียนกฎหมายแบบภาพรวมนะคะไม่มีการแยกสาขา
พี่เนิร์ดมีวิชาที่ชอบเรียนหรือว่ามีวิชาที่สนใจไหมคะ
วิชาที่ชอบเรียนเหรอคะสมัยเรียนเนาะก็จะรู้สึกว่าตัวเองถนัด กฎหมายมหาชนซะมากกว่านะคะเป็นในเชิงของพวกกฎหมายปกครองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรากลับมากันที่พี่เปเล่นะครับคือพี่เปเล่เรียนสายดนตรีมาแล้วอยากจะทราบว่าทำไมพี่เปเล่ถึงเข้ามาทำงานในกรมสนธิสัญญาและกฎหมายในกองเขตแดนได้ครับ
คืออย่างนี้ครับด้วยความที่ตำแหน่งที่สมัครเข้ามาเนี่ยมันเป็นตำแหน่งพนักงานบริหารงานทั่วไปซึ่งจะดูเกี่ยวกับพวกงานระเบียบสารบรรณเกี่ยวกับงานราชการซึ่งด้วยสายที่จบมาเนี่ยครับคือเป็นสายครูซึ่งสายครูเนี่ยแน่นอนว่าถ้าจะสอบครูเนี่ยมันต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องระเบียบของราชการบางส่วนมาด้วยก็เลย คิดว่าเป็นตำแหน่งที่น่าสนใจที่จะเข้ามาลองทำที่ นี่ดูครับ
แล้วตอนนี้รับหน้าที่ทำภารกิจหรือว่ามีงานอะไรที่ทำเป็นประจำอยู่บ้างครับ
คืองาน ตอนนี้จะเป็นพวกงานฝ่ายสนับสนุนของนักการทูตอีกทีหนึ่งครับอย่างเช่นพวกงาน ฝ่ายบริหารก็จะเป็นพวกงบประมาณฝ่ายอำนวยการคอย อำนวยความสะดวกเกี่ยวกับเรื่องการจัดประชุม คือในแต่ละการจัดประชุมเนี่ยจะต้องมีการเตรียมการก่อนการจัดประชุมกันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นประชุมฝ่ายไทยหรือประชุมระหว่างประเทศก็ตามคือผมก็จะเป็นคนที่จะคอยดูแลเกี่ยวกับการจัดประชุมนั้นๆให้มันเกิดขึ้นได้ครับแล้วก็ อีกหน้าที่สำคัญคือพวกประสานงานเกี่ยวกับหน่วยงานต่างๆเพื่อจะให้มาเข้าร่วมประชุมอันนี้ก็คือเป็นตำแหน่งหน้าที่ของผมเหมือนกันครับ
ก็พูดง่ายๆว่าถ้าไม่มีน้องเปเล่เนี่ยจัดประชุมจะไม่มีข้าวกิน ไม่มีเงินจัดไม่มีรถไป
ถูกต้องครับ
แล้วทางพี่แพทล่ะคะได้เข้ามาในกรมสนธิสัญญายังไงบ้างคะ
ก็ต้องเริ่มแต่แรกคือว่านอกจากวิทยาศาสตร์ที่ชอบแล้วเนี่ยเรายังชอบด้านการตัดต่อโปรแกรมคอมพิวเตอร์พวก AI graphic design ออกแบบอะไรพวกนี้ด้วยค่ะแล้วยิ่งกระทรวงเนี่ยเปิดรับตำแหน่งพนักงานคอมพิวเตอร์ด้วยเราก็เลยแบบสนใจที่จะลองมาทำงานในด้านนี้ดูบ้าง
จากที่ได้ฟังมานะคะเพิ่งทราบว่าพี่แพทได้เพิ่งเข้ามาทำงานในกรมสนธิสัญญาและกฎหมายอยากทราบว่าพี่แพทมีความประทับใจหรือว่าชื่นชอบบรรยากาศในการทำงานไหมคะ
ชอบค่ะอย่างแรกคือที่เข้ามาคือพี่ๆเป็นมิตรมากคือเหมือนแบบว่าเหมือนเรารู้จักกันมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วก็คือคุยกันได้ทุกเรื่องเลยปรึกษาได้ทุกเรื่อง แล้วหัวหน้าก็ ชอบเลี้ยงตลอดเวลาอะไรอย่างนี้ค่ะหัวหน้าก็มีดุบ้างแต่ว่าพอแบบว่าคือเรื่องจริงจังก็จะดุแต่ว่าพอสักพักก็คือเหมือนเปลี่ยนโหมดไวมากก็คือมาคุยเล่นกับเราได้ปกติอะไรอย่างเงี้ย
ต่อไปนี้นะครับเรามาฟังพี่เปากันบ้างดีกว่าครับว่าพี่เปามีเหตุผลอะไรไหมที่เข้ามาทำงานในกระทรวงการต่างประเทศครับ
จุดเริ่มต้นของพี่อะนะครับคือหลังจากที่ใกล้ๆจะจบการศึกษาในรั้วมหาลัยอะครับมันก็มีกิจกรรมที่ให้ได้ไปออกไป ใช้ความรู้ความสามารถทางกฎหมายครับกับประชาชนน้องๆนักเรียนในการ บรรยายความรู้อะครับแล้วมันก็ต้องมีการเตรียมเอกสารมากขึ้นนะครับแล้วก็ได้เห็นขั้นตอนการทำงานของหน่วยงานราชการต่างๆนะครับทีเนี้ยก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันก็มีความสนุกเหมือนกันนะจากที่เริ่มต้นเราไม่ได้ชอบเกี่ยวกับ กฎหมายระหว่างประเทศอะครับทีนี้พอได้จบการศึกษามาครับก็ได้มีไปทำงานที่อื่นก่อนที่มันเกี่ยวกับ หน่วยงานราชการอื่นนะครับเช่นกฎหมาย PDPA พระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับทีนี้พอทางกระทรวงการต่างประเทศนะครับเปิดโอกาสให้สมัครในตำแหน่งนักวิจัยอะครับแล้วคิดว่าความรู้ความสามารถที่มีในตอนนี้น่าจะสามารถพัฒนาต่อยอดทั้งตัวเองแล้วก็สามารถทำให้พัฒนาองค์กรได้ในอนาคตนะครับก็เลยมองว่าน่าจะเป็นโอกาสที่จะสามารถทำได้อะครับก็เลย มาทำงานในตำแหน่งนักวิจัยในทุกวันนี้ครับ
แล้วงานที่รับผิดชอบในตอนนี้ล่ะครับมีอะไรบ้าง
หน้าที่ของพี่นะครับหลักๆก็คือการศึกษาค้นคว้าเอกสารทางกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อที่จะนำเอกสารตัวนี้ไปใช้ประโยชน์ในการเจรจาหรือว่าในการทำงานนะครับ
ซึ่งของน้องเปานี่คือจะโฟกัสในเฉพาะด้านเขตทางทะเลใช่ไหมคะ
ใช่ครับอย่างที่กองเขตแดนกรมสนธิสัญญามอบหมายหน้าที่ครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องของ กฎหมายทางทะเลซะส่วนใหญ่อะครับ
ค่ะแล้วทางพี่เนิร์ดล่ะคะเข้ามาทำงานที่นี่ได้ยังไงบ้างคะ
ค่ะพี่นะคะก็ก่อนหน้านี้นะคะก็เคยทำงานในหน่วยงานราชการมาก่อนก็เป็นนิติกรเนี่ยแหละแต่ว่าหน่วยงานอื่น ที่เคยอยู่มาก่อนหน้านี้ส่วนมากก็จะเป็นการใช้กฎหมายที่เป็นกฎหมายภายในประเทศซะมากกว่าโดยเฉพาะพวกกฎหมายปกครองอย่างเช่นพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง ความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่อะไรประมาณนี้เนาะส่วน การมาทำงานที่เนี่ยก็เหมือนกับเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งเลยนะเพราะว่ารู้สึกว่าได้หยิบจับพวกกฎหมายระหว่างประเทศโดยเฉพาะกฎหมายระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้องกับทางทะเลเงี้ยซึ่งสมัยตั้งแต่เรียนมาหรือแบบช่วงปตรีหรือว่าช่วงมัธยมอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบนึกภาพไม่ออกเนาะว่าแบบกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยมันเป็นยังไงแต่พอได้มีโอกาสมาทำงานที่เนี่ย เหมือนเราแบบต้องมาเริ่มเรียนรู้ใหม่ตลอดเวลาเลยซึ่งก็เป็นความที่ เรียกอะไรเป็นความท้าทายแล้วก็เป็นความตื่นเต้นว่าแบบเอ้ยเนี่ยมันมีกฎหมายอีกหลายอย่างเลยนะที่เราจะต้องเรียนรู้เพราะว่าต่อให้เราเคยได้ยินได้ฟังมาแต่ว่าเราอ่ะยังนึกภาพยังไม่สามารถลง detail ไปได้ว่าไอ้กฎหมายแต่ละตัวเนี่ยมันใช้ยังไงมันเกี่ยวข้องยังไงซึ่งตอนแรกเรามองว่ากฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยเป็นเรื่องไกลตัวเรามากเลยแต่พอเราได้มาจับได้มาทำงานตรงนี้จริงๆเนี่ยเฮ้ย เนี่ย เกี่ยวกับทะเลใช่ไหมทะเลเนี่ย เมื่อก่อนเราก็แบบเอ้ยออกทะเลไม่เกี่ยวกับเราเนาะ <laughs> แต่ว่าพอ มาทำงานตรงนี้จริงๆอ่ะเอ้ยไม่ได้สิแบบว่าทะเลเนี่ยมันเป็นพื้นทุกคนก็รู้นะว่าทะเลเนี่ยมันเป็นพื้นที่ส่วนมากของโลกเลยนะมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเขตทางทะเลของประเทศไทยเนี่ยซึ่งมันมีประโยชน์อย่างมากต่อ ประชากรของเราไม่ว่าจะเป็นในด้านการเดินทางด้านทรัพยากรต่างๆที่มันมีผลกระทบต่อภาพรวมของประเทศแล้วก็ด้านเศรษฐกิจต่างๆด้วย
ท่านผู้ฟังล่ะคะยังรู้สึกว่ากฎหมายระหว่างประเทศเป็นเรื่องไกลตัวอยู่อีกหรือเปล่า นี่แหละค่ะเราหวังว่า ฟังติดตามรายการของเรานะคะแล้วท่านจะรู้ว่ากฎหมายระหว่างประเทศไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยเดี๋ยวคราวหน้าจะต้องขอเชิญน้องเนิร์สนะคะมาเล่าให้เราฟังเพิ่มเติมอีกเรื่องของทะเลกฎหมายที่เกี่ยวข้องเนอะแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องเขตทางทะเลของไทยฟังแล้วแบบรู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ
พี่เปเล่ครับพี่เปเล่ทำงานที่นี่มากี่ปีแล้วครับ
ตอนนี้ครบ2 ปีแล้วครับผม
โอเคครับในระยะเวลา2 ปีเนี่ยพี่มีประสบการณ์ที่น่าสนใจหรือว่ามีเหตุการณ์ที่ประทับใจเกี่ยวกับการทำงานบ้างไหมครับ
มีครับอย่างเช่นตอนเมื่อสิ้นปีที่แล้วที่ผ่านมาครับคือเรา กระทรวงเนี่ยได้ส่งผมเนี่ยไปปฏิบัติหน้าที่ของงาน APEC 2022 ครับซึ่งตอนนั้นผมเป็นคนดูประเทศสิงคโปร์ครับจะดูเกี่ยวกับนักข่าวของสิงคโปร์คอยดูแลได้ช่วยเขาประสานงานแล้วก็ให้เขาได้มาถ่ายทำแล้วก็ดูความเรียบร้อยต่างๆของเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำขอทำวีซ่าเข้าประเทศ การทำ เขตเข้าพื้นที่ต่างๆของในงาน อะไรแบบนี้ครับ
แล้วทางพี่แพทล่ะคะมีประสบการณ์หรือว่าเหตุการณ์อะไรที่น่าประทับใจในการทำงานบ้างเพราะว่าเพิ่งเห็นพี่แพทเพิ่งเข้ามาทำงานค่ะอยากให้พี่แพทเล่า พิ่มเติมค่ะ
ถ้าประสบการณ์จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะถ้าสมมติว่าที่ชอบที่สุดในเรื่องตอนเรียนมหาลัยนะคะก็คงจะเป็นได้ร่วมวิจัย กับมหาลัยค่ะกับทางมหาลัยได้เป็นส่วนหนึ่งมันก็เลยแบบว่ารู้สึกว่ามันก็เหมือนมีชื่อเราอยู่ในนั้นแล้วมันก็เป็นความภาคภูมิใจอยู่ส่วนหนึ่งอยู่เหมือนกันค่ะแล้วก็ถ้าสมมติว่ามาที่นี่คือความประทับใจในความประทับใจของคนที่เพิ่งเริ่มทำงานก็คือ จะ รู้สึกเกี่ยวกับว่าบรรยากาศรอบๆตัวเราคือมันดีค่ะแบบเพื่อนร่วมงานแบบมันก็เลยทำให้อะไรอะไรมันก็ราบรื่นทุกอย่างเลยค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้พี่แพทเคยทำงานที่ไหนมาบ้างหรือเปล่าครับหรือว่ามีประสบการณ์การทำงานมาก่อนไหม
<laughs> ก็ในช่วงทำงานนะคะก็คืองานไหนที่ได้ตังค์อะทำหมดเลยค่ะ <laughs> เป็นช่วงที่สู้ชีวิตสุดๆเลยค่ะเพราะว่าแบบว่าไม่ว่าจะเป็นแคชเชียร์หรือว่างานแบบว่าโชว์รูมรถอันนี้ก็เคยไปมาหรือว่าเป็นแบบว่า งานประชาสัมพันธ์อย่างเงี้ยก็ทำค่ะคือทำหมดเลยสู้ชีวิตสุดๆ
เพราะฉะนั้นเราก็เรียกได้ว่าเป็นผู้มีความสามารถในทุกด้านครับ
<laughs> ใช่ค่ะแต่มันก็เป็นเรื่องดีนะคะที่แบบว่าเรามีประสบการณ์เยอะๆมันทำให้เราสามารถแบบว่าทำงานในแบบที่อื่นๆได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเรามีภูมิต้านทานดีกว่า
ค่ะแล้วทางพี่เปาล่ะคะมีประสบการณ์หรือว่ามีเหตุการณ์ที่น่าประทับใจในการทำงานยังไงบ้างคะ
สำหรับพี่อะนะครับก็หลังจากที่เริ่มงานมาได้ไม่นานนะครับก็ได้มีการประชุมในหลายๆโอกาสที่เกิดขึ้นระหว่างทำงานอะนะครับก็รู้สึกว่าเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งที่ว่าจะได้เจอ เอกสารใหม่ๆหรือว่าการพบเจอกับผู้คนใหม่ๆมากมายอะครับก็รู้สึกว่าทำให้เรา กระตือรือร้นที่อยากจะเรียนรู้ แล้วก็พัฒนาศักยภาพของตัวเองให้ได้มากกว่านี้นะครับแล้วก็งานเป็นงานที่สนุกมากๆครับและเรื่องด้วยจากที่ส่วนตัวครับชอบเกี่ยวกับการใช้ภาษาอยู่แล้วอะครับแล้วพอได้มาทำงานกับกระทรวงการต่างประเทศนะครับก็รู้สึกว่า เป็นงานที่ค่อนข้างเหมาะกับตัวเองมากเลยครับ
ค่ะทางพี่เนิร์นนะคะมีประสบการณ์หรือว่ามีเหตุการณ์ที่น่าประทับใจในการทำงานยังไงบ้างคะ
ของพี่ก็จะคล้ายๆน้องเปานะคะคือพี่ก็เพิ่งเริ่มมาทำงานได้ไม่นานเนาะก็มีการต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นตัวเนื้องานระบบการทำงานวัฒนธรรมองค์กรแล้วก็การปรับตัวให้เข้ากับเพื่อนร่วมงานนะคะแต่ว่าก็รู้สึกว่าโชคดีเหมือนกันที่ได้มีเพื่อนร่วมงานที่น่ารักนะคะแล้วก็ในการทำงานที่เราจะต้อง ค้นคว้าข้อมูลหาข้อมูลต่างๆรวมทั้งแบบการเริ่มต้นที่จะแบบทำหนังสืออะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะต้องแบบ ถามข้อมูลจากเพื่อนๆพี่ๆนะคะก็รู้สึกว่าได้รับความช่วยเหลือนะคะจากเพื่อนร่วมงานแล้วก็หัวหน้างานนะคะเป็นอย่างดีเลยก็รู้สึกว่า การทำงานก็ในช่วงนี้เนาะก็อาจจะยังไม่ได้แบบเจอปัญหาหรืออุปสรรคอะไรมากมายก็รู้สึกว่าสามารถแบบเริ่มต้นการทำงานด้วยดีค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ๆคณะทำงานทุกคนเลยนะครับ ที่มาแนะนำตัวในรายการของเราให้ท่านผู้ฟังได้รู้จักกัน แล้วก็สุดท้ายนี้ จากที่ฟังพี่ๆทุกคนมากฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป เพราะฉะนั้นเดี๋ยว EP หน้าหรือว่า EP ต่อๆไปเนี่ยอาจจะต้องเชิญพี่ๆมาให้สัมภาษณ์กันหน่อยแล้วครับ หรือว่ามาให้ความรู้กันหน่อยว่ากฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยมีอะไรบ้าง หรือว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอินทุอร กาญจนกุญชร นักการทูตชำนาญการ กลุ่มวิชาการและสารสนเทศกฎหมายระหว่างประเทศ สำหรับวันนี้จะขอมาเล่าเกี่ยวกับกรมสนธิสัญญาและกฎหมายค่ะ จะเล่าไปถึงประวัตินะคะ แล้วก็ โครงสร้างของกรมในปัจจุบันนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยเราประกอบไปด้วยกองอะไรบ้างนะคะ ค่ะสำหรับ หน่วยงานด้านกฎหมายของกระทรวงการต่างประเทศนะคะ ที่ใช้ชื่อว่ากองการกฎหมายเนี่ยนะคะ เราค้นย้อนอดีตกลับไปเนี่ยก็พบว่ามันเริ่มขึ้นตั้งแต่ ปีพ.ศ. 2434 ค่ะ สมัยนั้นเนี่ยนะคะเป็นกองกองหนึ่งของทั้งหมดเพียงแค่ 9 กองเท่านั้นค่ะในกระทรวงการต่างประเทศนะคะ กองนั้นมีชื่อว่ากองการกฎหมายค่ะ และ ต่อมานะคะก็มีการพัฒนาและก็ปรับเปลี่ยนไปตามการปรับโครงสร้างของกระทรวงการต่างประเทศทั้งกระทรวงนะคะ จนกระทั่งได้มีการจัดตั้งกรมสนธิสัญญาและกฎหมายขึ้นโดยพระราชกฤษฎีกาแบ่งส่วนราชการในกระทรวงการต่างประเทศ พ.ศ. 2503 ค่ะ ซึ่งก็ได้แบ่งส่วนราชการออกเป็น 3 กองนะคะ ได้แก่กองสนธิสัญญา กองกฎหมาย และกองแปลค่ะ ต่อมาในปี 2536 นะคะ ก็ได้มีการปรับสถานะโดยยกระดับของฝ่ายเขตแดนค่ะ ซึ่งสมัยก่อนนะคะ ฝ่ายเขตแดนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของกองกฎหมายค่ะ ดังนั้นเนี่ยนะคะ ตอนนั้นเนี่ยก็ได้ยกระดับฝ่ายเขตแดนขึ้นมาเป็นกองเขตแดนค่ะ เพื่อจะได้ให้สอดคล้องกับภารกิจด้านเขตแดนระหว่างไทยกับประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็เริ่มมีกิจกรรมมีภารกิจมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ แล้วก็มีความจำเป็นต้องอาศัยบุคลากรที่มีความชำนาญเป็นการเฉพาะนะคะ ต่อมานะคะเราก็ได้มีการปฏิรูประบบราชการอีกครั้งค่ะ เมื่อปีพ.ศ. 2545 นะคะ กรมสนธิสัญญาได้ปรับเปลี่ยนภารกิจของงานกองแปลค่ะ ที่มีอยู่เดิมนะคะ มาเป็นกองพัฒนางานกฎหมายระหว่างประเทศค่ะ แล้วก็ได้เพิ่มสำนักงานเลขานุการกรมนะคะ ขึ้นเป็นกองกองหนึ่ง เช่นเดียวกับส่วนราชการอื่นๆนะคะ ส่วนที่เหลือนะคะ ได้แก่กองกฎหมาย กองสนธิสัญญา และกองเขตแดนนะคะ ที่เพิ่งตั้งขึ้นเมื่อ 2536 เนี่ยนะคะ ก็ยังคงเอาไว้ตามโครงสร้างและภารกิจเดิมค่ะ บทบาทและหน้าที่โดยย่อนะคะของกรมสนธิสัญญาและกฎหมายนะคะ หากจะพูดรวมๆกันแล้วนะคะเราก็ มีหน้าที่ที่จะต้อง ปฏิบัติราชการใน4ด้านนะคะด้านแรกก็คือสนธิสัญญาหรือความตกลงระหว่างประเทศค่ะ ด้านที่2คือกฎหมายระหว่างประเทศและกฎหมายภายในของประเทศไทยนะคะที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายระหว่างประเทศ ด้านที่3ก็คือเขตแดนทางบกและทางทะเล และด้านสุดท้ายนะคะด้านที่4การพัฒนาการของกฎหมายระหว่างประเทศค่ะ ความมุ่งหมายของเรานะคะก็คือเพื่อให้การดำเนินความสัมพันธ์กับต่างประเทศเนี่ยนะคะเป็นไปโดยถูกต้องตามหลักเกณฑ์ของกฎหมายระหว่างประเทศและพันธกรณีตามอนุสัญญาหรือความตกลงที่ประเทศไทยเป็นภาคีค่ะ และที่ขาดไม่ได้นะคะก็เพื่อให้การดำเนินความสัมพันธ์เหล่านี้เนี่ยสอดคล้องกับผลประโยชน์และนโยบายการต่างประเทศของประเทศไทยค่ะ การดำเนินภารกิจดังกล่าวนะคะก็เป็นไปตามบทบาทของงานในด้านการต่างประเทศเชิงรุกของรัฐบาลค่ะโดยกรมสนธิสัญญานะคะก็จะทำหน้าที่ให้ความเห็นและให้คำปรึกษาในเรื่องต่างๆทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายระหว่างประเทศและสนธิสัญญานะคะ ทำหน้าที่รับผิดชอบการเจรจาในเรื่องที่เกี่ยวกับความร่วมมือทางการยุติธรรมค่ะเช่นเรื่องของการโอนตัวนักโทษการส่งผู้ร้ายข้ามแดนและความร่วมมือระหว่างประเทศในเรื่องทางอาญานะคะ ภารกิจที่เด่นชัดนะคะ ที่หน่วยงานอื่นๆจะได้ประสานงานกับกรมสนธิสัญญานะคะก็คือเรื่องของการปฏิบัติภารกิจตามมติคณะรัฐมนตรี ซึ่งก็ได้เคยมีมติในเรื่องลักษณะเดียวกันนี้อยู่หลายครั้งนะคะไม่ว่าจะเป็นมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม 2535 เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2545 วันที่ 7 มกราคม 2546 แล้วก็วันที่ 20 ธันวาคม 2546 นะคะ ซึ่งมติคณะรัฐมนตรีดังกล่าวนะคะก็ได้กำหนดเกี่ยวกับการทำความตกลงกับต่างประเทศและการทำอนุสัญญาและสนธิสัญญาต่างๆนะคะโดยกำหนดให้กระทรวงทบวงกรมต่างๆส่งเรื่องให้กระทรวงการต่างประเทศพิจารณาเสนอความเห็นเพื่อประกอบการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีทุกครั้งนะคะ และก็ให้เราร่วมเป็นที่ปรึกษากฎหมายและเจรจาจัดทำความตกลงในเรื่องเขตการค้าเสรีกับประเทศต่างๆด้วยนะคะ เมื่อสักครู่นะคะก็ได้อธิบายไปแล้วนะคะว่า เนื้อหาของภารกิจของกรมสนธิสัญญานะคะจะมี4ด้านใช่ไหมคะ แต่ทีนี้ในแง่ของบทบาทล่ะคะ ลักษณะงานของกรมสนธิสัญญานะคะเราอาจจะแบ่งได้เป็น3บทบาทค่ะ ก็คือ1นะคะในการวินิจฉัยและให้ความเห็นเกี่ยวกับสนธิสัญญาและกฎหมายระหว่างประเทศค่ะ บทบาทที่2นะคะก็คือเรื่องของการ ยกร่างหลักเกณฑ์ระหว่างประเทศทั้งในกรอบพหุภาคีและทวิภาคีนะคะ แล้วก็ยังมีการเข้าไปร่วมในการพัฒนาความก้าวหน้าของกฎหมายระหว่างประเทศและร่วมยกร่างกฎหมายของไทยที่มีความเกี่ยวโยงกับกฎหมายระหว่างประเทศและพันธกรณีของไทยตามสนธิสัญญาที่ไทยได้ไปผูกพันไว้ด้วยนะคะ และสุดท้ายนะคะบทบาทที่3ก็คือการเป็นที่ปรึกษากฎหมายของรัฐบาลในกรณีที่ประเทศไทยนะคะมีปัญหาข้อพิพาทระหว่างประเทศหรือข้อพิพาทที่เกิดจากการดำเนินการของส่วนราชการกับเอกชนต่างประเทศ หรือกรณีที่เอกชนไทยกับเอกชนต่างประเทศนะคะ ก่อให้เกิดข้อเรียกร้องระหว่างประเทศขึ้นนะคะ ในอดีตนะคะประเด็นกฎหมายระหว่างประเทศนะคะก็จะเป็นประเด็นปัญหาด้านความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับรัฐเป็นส่วนใหญ่นะคะ แต่ปัจจุบันค่ะประเด็นกฎหมายระหว่างประเทศก็ได้ขยายขอบเขตไปถึงเรื่องทางอาญาและเรื่องของปัจเจกบุคคลนะคะซึ่งไม่ใช่รัฐอีกด้วยนะคะ ยกตัวอย่างในเรื่องนี้นะคะก็เช่นการพัฒนาของกฎหมายอาญาระหว่างประเทศแล้วก็การพัฒนาของกฎหมายสิทธิมนุษยชนค่ะซึ่งก็ได้เริ่มให้อำนาจองค์การระหว่างประเทศนะคะสามารถมากำหนดกฎเกณฑ์และดำเนินคดี นะคะไม่ใช่แค่ดำเนินคดีแก่รัฐอย่างเดียวแต่ว่าก็ยังรวมถึงการดำเนินคดีกับปัจเจกบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการกระทำละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศด้วยค่ะ นอกจากเรื่องของอาญาเรื่องของสิทธิมนุษยชนแล้วนะคะ งานด้านกฎหมายระหว่างประเทศนะคะก็ยังขยายไปสู่ มิติด้านเศรษฐกิจ สังคมสิ่งแวดล้อมสุขอนามัย และการสื่อสารด้วยค่ะโดยเฉพาะปัจจุบันนะคะเทคโนโลยีก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ข้อมูลข่าวสารต่างๆเนี่ยสามารถเชื่อมโยงกันได้อย่างรวดเร็วนะคะเป็นเครือข่ายที่ไร้พรมแดน การพัฒนาของกฎหมายระหว่างประเทศนะคะก็ย่อม เป็นไปในทางเดียวกันนี้ด้วยนะคะก็คือจะเริ่มยอมรับเทคโนโลยีสารสนเทศเหล่านี้ขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ เช่นเรื่องของการแลกเปลี่ยนข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะการรับรองลายมือชื่อด้วยระบบดิจิทัลเป็นต้นนะคะเดี๋ยวนี้เนี่ยยิ่งเฉพาะช่วงโควิดนี่นะคะเราสามารถที่จะลงนามความตกลง สนธิสัญญาต่างๆผ่านทางออนไลน์กันได้เลยทีเดียวค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะก็เป็นการเปลี่ยนแปลงทั้งในกิจกรรมของมนุษย์นะคะ ทำให้เกิดพลวัตต่อความเปลี่ยนแปลงด้านกฎหมายระหว่างประเทศและความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับรัฐด้วยนะคะเรียกได้ว่าเป็นการนำโลกเข้าสู่ยุคแห่งการจัดระเบียบใหม่นะคะ ดังนั้นนะคะบทบาทของกรมสนธิสัญญาแล้วก็เนื้อหาที่งานกฎหมายระหว่างประเทศที่เราจะต้องติดตามเนี่ยก็จะต้องสอดรับกับสถานการณ์ความเป็นไปของโลกด้วยเช่นกันค่ะ สำหรับโครงสร้างของกรมสนธิสัญญาและกฎหมายนะคะในปัจจุบันนะคะเราก็ประกอบด้วย กองนะคะหน่วยงานที่มีระดับเป็นกองเนี่ยได้แก่สำนักงานเลขานุการกรมนะคะก็จะช่วยดูเรื่องของการบริหารจัดการการธุรการต่างๆนะคะ สองก็คือกองกฎหมายนะคะซึ่งก็จะดูประเด็นด้านสังคมสิ่งแวดล้อมสาธารณสุขนะคะ หรือว่าแม้แต่เรื่องของกฎหมายอวกาศแบบนี้เป็นต้นนะคะ กองที่3นะคะก็คือกองเขตแดนค่ะก็จะดูเรื่องของการเจรจาปักหลักเขตแดนนะคะแล้วก็งานเขตแดนอื่นๆเช่นหากมีข้อสอบถามอะไรหรือว่ากิจกรรมอะไรที่อาจจะกระทบต่อเส้นเขตแดนได้นะคะกองเขตแดนก็จะเป็นผู้ปฏิบัติงานในส่วนนี้ค่ะ กองที่4นะคะก็คือกองพัฒนางานกฎหมายระหว่างประเทศค่ะซึ่งก็จะเข้ามาติดตามพัฒนาการของกฎหมายนะคะในเวทีโลกนะคะและนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็ยังรับงานด้านกฎหมายเศรษฐกิจด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเจรจา FTA เป็นต้นนะคะ และล่าสุดนะคะเราก็ได้มีการก่อตั้ง หน่วยงานน้องใหม่นะคะขึ้นมาในกรมสนธิสัญญานะคะซึ่งก็ยังไม่มีระดับเป็นกองนะคะแต่ว่าเป็นกลุ่มนะคะที่อยู่ภายใต้อธิบดีกรมสนธิสัญญาและกฎหมายค่ะก็คือกลุ่มวิชาการและสารสนเทศกฎหมายระหว่างประเทศนะคะเป็นหน่วยงานที่ดิฉันสังกัดอยู่นี่เองค่ะ หน้าที่ของเรานะคะก็จะมาดูเรื่องของการบริหารจัดการองค์ความรู้ภายในกรมนะคะ การจะดูแลรักษาองค์ความรู้นะคะแล้วก็นำมาเผยแพร่ให้สาธารณชนรวมทั้งหน่วยงานราชการต่างๆเนี่ยได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายระหว่างประเทศมากยิ่งขึ้นค่ะ
จบไปแล้วสำหรับรายการในวันนี้ The International Lawyer ติดตามรายการครั้งต่อไปทางคลื่นวิทยุ AM 1575 กิโลเฮิรตซ์ทุกวันพุธ เวลา 6:30 ถึง 7 โมง และทางช่องวิทยุ saranrom ใน YouTube ติดตามองค์ความรู้และกิจกรรมดีๆของกรมสนธิสัญญาและกฎหมายทางเว็บไซต์ของเราที่ www.treaties.mfa.go.th ค่ะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe วิทยุสราญรม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเพื่อให้เราจัดทำเนื้อหาดีๆต่อไปนะคะ